มาอีกหนึ่งเรื่องค่ะนี้เป็น ข่าวดีสำหรับข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐที่คุณจะได้หยุดไปเที่ยว
ครับ
แล้วก็จะไม่ได้ถือว่าเป็นวันลาด้วย
อ๋อ
อันนี้
อันนี้อันนี้ ไม่เหมือนศรีลังกานะ
ค่ะ
ศรีลังกาเนี่ยเขาให้หยุดวันศุกร์
บังคับหยุดเลยใช่ไหม
บังคับให้หยุดเพราะว่าเขามีปัญหาเรื่องพลังงานแต่ของบ้านเราเนี่ยอันนี้เป็นหนึ่งในมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐ
อืม ใช่ใช่ใช่ค่ะ
นะฮะ
โครงการนี้เนี่ยนะคะเขาเตรียมเสนอครม.นะคะคุณพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาบอกเตรียมเสนอครม.อนุมัติโครงการรัฐทัวร์ทั่วไทยรัฐทัวร์ทั่วไทยนะคะโครงการนี้เนี่ยเขาเบื้องต้นนะคะจะเปิดให้กับข้าราชการพนักงานของรัฐสามารถไปเที่ยวต่างจังหวัดได้ในวันธรรมดาและไม่ถือเป็นวันลาค่ะได้สูงสุดสองวันนะคะช่วงกรกฎาคมถึงธันวาคมซึ่งจะเป็นแนวทางหนึ่งในการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยวด้วยโดยให้ทำงานนอกสถานที่หยุดติดต่อกันสองวันก็ได้หรือแยกวันก็ได้จะวันศุกร์หรือวันจันทร์เพื่อให้มีวันหยุดยาวสามวันก็ได้จะไม่ถือว่าเป็นวันลาค่ะนะคะแต่นี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเขายังไม่เคาะนะคะเดี๋ยวจะเตรียมเสนอครม.ต่อไปค่ะ
คือคือเรื่องแบบนี้เนี่ยต้องอธิบายนิดนึงนะวัตถุประสงค์เนี่ยคือตอนนี้คนเริ่มโจมตีแล้วนะผมเริ่มเห็นคนมาโจมตีว่าโอ้หยุดอะไรกันเยอะแยะดูที่ขณะที่ชาวบ้านลำบากรัฐให้ข้าราชการหยุดสบายนะ คือการหยุดเนี่ยแล้วหยุดแล้วให้ไปเที่ยวเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
คือด้านหนึ่งมันก็มองได้ว่าโอเคข้าราชการเนี่ยเอาแต่เที่ยวแต่คุณอย่าลืมว่าในภาวะที่เศรษฐกิจมันมันมีปัญหาแบบนี้การท่องเที่ยว คือเครื่องมือหนึ่งที่จะทำให้พี่น้องเราที่อยู่ทั่วประเทศในเมืองท่องเที่ยวร้านค้าโรงแรม
อืม
หาบเร่แผงลอยตามชายหาดเนี่ยมีลูกค้ามีลูกค้าคือมีเงิน
อืม ค่ะ และนี้เวลาหยุดเขาไม่ได้หยุดแบบวันหยุดราชการนะคะใครใครหยุดก็หยุด
ฮะ เขาไม่ได้เขาไม่ได้บังคับให้หยุด
ไม่ได้บังคับให้หยุดแล้วก็ไม่ได้บังคับว่าจะต้องหยุดวันนี้เหมือนกันทั้งระบบราชการทั่วประเทศไม่ใช่
อ่าไม่ใช่
คืออันนี้คือวันลาอยากจะไปเที่ยววันวันพุธเหรออ่ะไปนะคะส่วนที่เหลือก็ทำงานได้อยู่นะคะไม่ได้กระทบอะไรกับการบริการพี่น้องประชาชน
อ่า คือในภาพรวมก็หวังว่าเช่นว่าข้าราชการมีกี่ล้านคนน่ะ
ค่ะ
อ่าเดือนหนึ่งสักสักสิบเปอร์เซ็นต์ก็หลักแสนคนไปเที่ยวเนี่ยทั่วประเทศเนี่ย
หยุดสักสองวันเนี่ยนะคะเดินทางกันไป
มันก็ได้ใช้เงินเท่านั้นล้านบาทเท่านี้ล้านบาทไปนะพ่อค้าแม่ค้าก็ได้ขายของ
อืมอืม ค่ะค่ะ
นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะ
ค่ะ
คือตอนนี้มันก็ต้องใช้ทุกวิถีทางนั่นแหละ
ค่ะค่ะ
นะ บางคนบอกเรารัฐแทนที่จะบอกให้คนประหยัดประหยัดคือ อย่าไปไหนอยู่บ้านแล้วร้านค้าที่อยู่จังหวัดท่องเที่ยวเขาทำยังไง
คือคนมีสตังค์ก็มีนะ
มีสตางค์ต้องใช้ตังค์
อ่าคนมีสตังค์ก็มีเพราะไม่งั้นเนี่ย ไอ้อะไรที่มันขายขายกันอยู่เนี่ยมันขายไม่ออกแน่นอนแต่ที่มันขายได้
ครับ
แล้วขายได้หมดอย่างรวดเร็วแปลว่ายังมีคนมีสตังค์อยู่ค่ะแล้วโครงการแบบนี้คนมีสตังค์เขาก็อยากจะดึงสตังค์ของคนมีสตังค์ออกมาใช้
เออนะแล้วไม่ต้องห่วงว่าเดี๋ยวคุณมีคนมีสตางค์จะใช้หมดแล้วกลายเป็นคนจนไม่ไม่ต้องไปห่วงเขา
นะ ไม่ต้องห่วงเขาเงินเขา
ไม่ต้องห่วงฉันเออต้องบอกไม่ต้องห่วงฉันแบบพิเศษเออนะ
ไม่ต้อง เออต่างคนต่างดูแลตัวเอง
เพราะคนมีเงินเห็นไหมพอเวลาเขาขายพันธบัตร
แป๊บเดียว
เขาก็ไปซื้อคือการออม
ใช
เห่ลือ พอเหลือเขาก็ไปท่องเที่ยว
เหลือก็มาใช
ท่องเที่ยวก็เราก็ต้องเชียร์คนไปเที่ยว
้ ค่ะค่ะ
นะ อย่างคนไปเที่ยวหัวหินเนี่ยนะ
ค่ะ
ผมก็จะชอบวันหยุดผมก็จะไปดูร้านก๋วยเตี๋ยวในเมืองเพชรนะ
อืม
ร้านเจ๊กเม้งอะไรเนี่ยเนี่ยผมนะคนก็จะไปแวะกินก๋วยเตี๋ยวที่จังหวัดนี้แล้วไปนอนโรงแรมที่อีกอำเภอหนึ่งอะไรประมาณอย่างนั้นน่ะ
อืม หัวหินอืม อืม
ร้านค้าเขาก็ได้ได้สตุ้งสตางค์
ค่ะ ค่ะ
นะ
ค่ะ
เวลาไปผมจะถามพี่เป็นไงวันหยุดนี้อ๋อดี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 
ขายดีจนทำไม่หวาดไม่ไหวเนาะ
เออเราก็ดีใจถ้าบอกว่า ช่วงหลังนี่แย่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะก็แหมใจเสียไปด้วยนะฮะ
เออ ค่ะ